สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง เคยเอะใจไหมคะว่า เอ๊ะทำไมบางคนถึงแบบอยู่ในห้องที่รกมากๆได้ หรือบางทีเห็นในออนไลน์ โอ้โห โปรไฟล์ดูดีมาก
ครับ
แต่พอไปเจอชีวิตจริง เอ๊ะทำไมมันดูวุ่นวายจัง หรือบางทีก็มีเคสที่แบบผู้เช่าทิ้งห้องเละเทะไว้เลย
ครับ เห็นข่าวบ่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะ มาลองสำรวจดูเบื้องหลัง จากมุมมองทั้งจิตวิทยาสังคม ผ่านข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ
อืม น่าสนใจครับ
ก็คืออยากจะชวนดูว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย มันเป็นแค่เรื่องความไม่ใส่ใจ ความขี้เกียจธรรมดา หรือจริง ๆ มันมีอะไรที่แบบซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่า ลองมาแกะดูกันค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มประเด็นแรกเลยไหมคะ เรื่องการอยู่กับห้องรกๆเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่ามันมักจะซับซ้อนกว่า แค่คำว่าขี้เกียจนะคะ
ใช่ครับครับ
อาจจะมีปัจจัยเรื่องสุขภาพจิตเข้ามาเกี่ยวด้วย อย่างเช่น ภาวะซึมเศร้า ที่แบบพอเป็นแล้วมันหมดแรงจูงใจ หมดพลังงานไม่อยากทำอะไรเลย
ครับ อันนี้เป็นไปได้มากเลยครับ หรือบางทีก็มีภาวะที่เฉพาะเจาะจงกว่านั้นอีก เช่นโรคย้ำคิดย้ำทำแบบสะสมของ หรือ hoarding disorder นะครับ
อ๋อที่เก็บทุกอย่างทิ้งไม่ได้เลย
ใช่ครับ คือไม่สามารถทิ้งได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ไม่อยากทิ้งนะครับ หรือแม้กระทั่งภาวะสมาธิสั้น หรือ ADHD ก็ส่งผลได้ครับ เพราะมันเกี่ยวกับความสามารถในการบริหารจัดการหรือ executive functions
ค่ะค่ะ
ทำให้การวางแผน การจัดลำดับความสำคัญ การเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง อย่างการจัดห้องเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากๆครับ
แล้วอย่างบางคนที่ดูภายนอกปกติมากเลยนะคะทำงานเก่งเข้าสังคมได้ แต่พอกลับบ้านนี่คืออีกเรื่องเลย ห้องอาจจะรกมาก อันนี้มันอธิบายได้ไหมคะ
อธิบายได้ครับ อันนี้น่าสนใจมาก อาจจะเป็นเคสที่เรียกว่า high functioning depression คือภายนอกดูเหมือนไม่เป็นอะไรเลย ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่จริง ๆ ข้างในต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าอยู่ พลังงานทั้งหมดอาจจะใช้ไปกับการรักษาภาพลักษณ์ การทำงาน พอถึงบ้านปุ๊บ ก็คือหมด หมดแรงหมดจริง ๆ ครับ ไม่มีเหลือพอจะมาจัดการสภาพแวดล้อมส่วนตัว
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม
ทีนี้พอพูดเรื่องภาพลักษณ์ภายนอกกับสิ่งที่อยู่ข้างในมันก็โยงไปอีกประเด็นที่น่าคิดมากๆค่ะ คือคนที่ดูดีมากๆบนโซเชียลมีเดีย
อืม ครับ
แต่ชีวิตจริงอาจจะตรงกันข้ามเลย อันนี้ข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันนะคะ ว่าโซเชียลมีเดียมันเหมือนเป็นแบบหน้ากากหรือเวที
ใช่ครับ เป็นเวทีจริง
ที่บางคนทุ่มพลังงานทั้งหมดไปกับการสร้างตัวตนบนนั้น จนแบบไม่เหลือแรงไม่เหลือเวลามาจัดการชีวิตจริง เหมือนนักแสดงที่เล่นเสร็จลงเวทีก็หมดแรง อะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ ประเด็นนี้มันเชื่อมกับปัจจัยแวดล้อมสังคมได้ชัดเจนเลย บางคนอาจจะเติบโตมาในบ้านที่ไม่ค่อยเน้นเรื่องความเป็นระเบียบเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีความกดดันจากภาระงาน ความยากจน ก็ทำให้ไม่มีทั้งเวลาและพลังงานเหลือจริง ๆ ครับ ที่จะมาดูแลบ้านช่อง
อืม จริงค่ะ
แล้วการทุ่มเทกับตัวตนออนไลน์เนี่ย มันอาจจะทำให้ทักษะการจัดการชีวิตจริงมันพร่องไป หรือที่เรียกว่าlife management deficit
Life Management Deficit
ครับ คือขาดทักษะพื้นฐานในการจัดการชีวิตประจำวันไปเลย เช่น การวางแผนการเงิน การดูแลข้าวของ หรือแม้แต่ความรับผิดชอบต่อส่วนรวมง่าย ๆ อาจจะไม่เคยได้เรียนรู้หรือไม่ได้ฝึกฝนมาก่อน
เหมือนกับว่าเก่งสร้างภาพแต่ skill จัดการชีวิตจริง ๆ อาจจะไม่ค่อยมี ซื้อของใหม่ถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆ
ครับ
แต่กล่องเก่ายังอยู่เต็มห้อง ขยะไม่เคยเอาไปทิ้ง ของสะสมไว้อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ อะไรประมาณนั้นเลย
แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าพฤติกรรมส่วนตัวพวกนี้มันเริ่มไม่ใช่แค่เรื่องในห้องตัวเองแล้ว แต่มันล้ำเส้นไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ครับ
อย่างเคสที่เช่าห้องแล้วทิ้งขยะไว้กองเท่าภูเขา หรือไม่จ่ายค่าเช่าหนีไปเลย หรือทำห้องจนมีกลิ่นไปรบกวนเพื่อนบ้าน อันนี้มันดูจะเป็นอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ พอเริ่มส่งผลกระทบต่อคนอื่นแล้วเนี่ย สาเหตุอาจจะลึกลงไปอีกได้ครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องบุคลิกภาพ หรือ personality disorders
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นantisocial personality ที่มีลักษณะเด่นคือ ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคนอื่น ไม่รู้สึกผิด หรือไม่สนใจผลกระทบที่ตัวเองทำต่อผู้อื่น
ค่ะ
หรืออาจจะเป็น borderline personality ที่อาจจะมีพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น ควบคุมอารมณ์หรือการกระทำได้ยาก หรือบางทีก็เกิดจากความไม่สามารถในการบริหารจัดการชีวิตจริง ๆ ที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อ Life Management Deficit นั่น
ใช่ครับ รวมถึงอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ เพราะเคยทำแล้วรอดตัวมาได้ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการติดสารเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งผลกระทบต่อเจ้าของห้องหรือเพื่อนบ้าน อันนี้คือชัดเจนมาก ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย ความปลอดภัย ความรู้สึกไม่มั่นคงต่างๆ ครับ
โห ฟังดูแล้วปัญหามันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
งั้นพอเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วค่ะ มันกำลังบอกอะไรเราคะ ดูเหมือนว่าการอยู่กับความรกรุงรังมากๆ หรือการทิ้งปัญหาไว้ให้คนอื่นเนี่ย มันคงใช่แค่เรื่องนิสัยไม่ดีธรรมดาแล้ว
ใช่ครับ
อาจจะมาจากสุขภาพจิต แรงกดดันทางสังคม หรือปัญหาบุคลิกภาพ หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมที่เรียนรู้มา
ถูกต้องครับ การที่เราพยายามทำความเข้าใจที่มาที่ไปเหล่านี้เนี่ย อาจจะช่วยให้เรามองสถานการณ์ด้วยความเข้าใจมากขึ้น ไม่ไปด่วนตัดสินเขานะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเข้าใจสาเหตุก็ไม่ได้หมายความว่า พฤติกรรมที่มันสร้างความเสียหายให้คนอื่นเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือต้องไม่รับผิดชอบนะครับ
อ๋อ แน่นอนค่ะ ความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่ ข้อมูลก็ยังแนะนำแนวทางสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย เช่นการตรวจสอบประวัติผู้เช่าให้ดี การทำสัญญาเช่าที่มันรัดกุม มีระบุเรื่องค่าเสียหายชัดเจน
ค่ะ การแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าจำเป็น
ใช่ค่ะ พวกนั้นก็เป็นแนวทางปฏิบัติได้ อืม ค่ะ ก็ถือว่าเราได้เห็นภาพรวมที่ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยนะคะ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนผู้ฟังคิดตามไปด้วยกันก็คือว่า แล้วพอเราเข้าใจความซับซ้อนเบื้องหลังพฤติกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีที่สังคมเราจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ
เราจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างความเห็นอกเห็นใจ ต่อปัญหาที่อาจจะซ่อนอยู่ กับการยืนยันเรื่องความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่มันเกิดขึ้น จริง ๆ กับคนอื่นหรือกับสังคมโดยรวมก็น่าคิดนะคะ